สวัสดีจ้าพี่น้องปองปายสุภูสคนตอนรับเข้าสู่ช่องเกาะติดหวยดังมาแชร์เนาะจ้ะก็มาพ้อกับแอดมินในวันพฤหัสที่10พฤศจิกายนเนาะจ้ะก็มาพ้อกันในรอบเช้าเนาะพี่น้องแอดมินก็สิพาพี่น้องสุภูสคนไปเบิ่งแนวทางดีๆตัวเลขเด็ดตัวเลขดังเนาะจ้ะรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16พฤศจิกายนเอามาแบ่งปันให้พี่น้องได้เบิ่งกันอีกเช่นเคยเนาะจ้ะสำหรับชุดนี้ก็จะเป็นแนวทางของหมาน้อยคอยรักแนวทางของอาจารย์บุญรอดต่อด้วยแนวทางแอดแป้งตกถ่ายด้วยแนวทางของแอดพฤหัสเนาะจ้ะก่อนไปรับชมรับฟังแอดมินก็ขอกำลังแห่งใจจากพี่น้องสุภูสุคนเนาะจ้ะด้วยการกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องก็จะได้รับชมคลิปใหม่ๆส่วนแอดมินก็จะได้มีกำลังแห่งใจในการทำคลิปต่อไปเนาะจ้ะโดยการกดไลค์กดแชร์จากพี่น้องสุภูสุคนเด้อจ้าเพื่อเป็นการบ่เสียเวลาเฮาก็ไปรับชมแนวทางกันเลยจ้าเริ่มต้นกันที่แนวทางของหมาน้อยคอยรักกันก่อนเลยจ้ารัฐบาลไทย16พฤศจิกายน 2565 ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้ชุด3ตัวบนเนาะจ้านั่นก็คือ283ต่อด้วย293และ203ด้วยจ้า283 293และ203ชุด3ตัวบนไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทางบนเนาะจ้าชุดสรุปบนเนาะจ้างวดประจำวันที่16พฤศจิกายนซึ่งเพิ่นก็เน้นให้ที่83เด้อพี่น้องเด้อตัวเน้น83ต่อด้วยตัวรองเพิ่นเน้นให้93และ03เด้อจ้าเน้นบน83ตัวรอง93และ03ชุด2ตัวบนจ้าไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้าซึ่งก็เป็นแนวทาง2ตัวล่างเนาะจ้ะแนวทางของหมาน้อยคอยรักอีกเช่นกันเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นชุดสรุปล่างงวดประจำวันที่16พฤศจิกายน2ตัวล่างเพิ่นเน้นให้76และ86จ้ะเน้น76และ86ต่อด้วยตัวรองก็คือ75และ85ตัวรอง75และ85แนวทางของหมาน้อยคอยรักเด้อจ้าเน้น76และ86เด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดแล้วจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทาง2ตัวล่างเน้นหนักๆเอาจ้ะหมาน้อยคอยรักเพิ่นเน้นให้2ตัวล่างหนักๆนั่นก็คือ76เด้อพี่น้องเด้อเน้นหนักๆแข่นๆตัวเดียวขอรอเนาะจ้ะ76มากก็ไปหาจัดซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ไปเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งแนวทางเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของอาจารย์บุญรอดพารวยเนาะจ้ะ ซึ่งงวดนี้เพิ่นก็ให้เด่นบนที่หลัก3กับหลัก9เด้อพี่น้องเด้อเด่นบน3กับ9ชุด2ตัวก็คือ34 35 36 38และ39เด้อจ้ะ34 35 36 38วงเล็บ39ต่อด้วย94 97และ98เด้อจ้า94 97 98แนวทาง2ตัวบนเด้อพี่น้องเด้อมาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางเด่น3ตัวเนาะจ้ะแนวทางของอาจารย์บุญรอดพารวยชุด3ตัวที่ให้ก็คือ497 538 298 695 635และ235จ้า มาเบิ่งต่อกันที่แนวทางของแอดน้องแป้งเนาะจ้ารัฐบาลไทย16พฤศจิกายน2565ชุด3ตัวที่ให้ก็คือ097 307และ795เด้อพี่น้องเด้อ097 307และ795ต่อด้วยชุด2ตัวก็มี97 07และ95เด้อจ้ะ97 07และ95แนวทางของแอดน้องแป้งเด้อจ้าแคปไปเบิ่งจดไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเนาะจ้ะถ้าบ่มักก็ปล่อยผ่านนะพี่น้องเบิ่งเป็นแนวทางเนาะจ้ะ มาเบิ่งต่อกันอีกหนึ่งชุดเนาะจ้ะซึ่งก็เป็นแนวทางของแอดพฤหัสเนาะจ้ะ แนวทางรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่16พฤศจิกายน2565แอดพฤหัสเพิ่นก็ได้ให้83 84 73และ74ได้อพี่น้องเด้อ83 84 73และ74แนวทางแอดพฤหัสแคปไว้เบิงจดเอาไว้เบิงเด้อพี่น้องเด้อบ่ว่าสิเป็นแนวทางของหมาน้อยคอยรักอาจารย์บุญรอดพารวยแอดน้องแป้งหรือว่าแนวทางของแอดพฤหัสเนาะจ้ะแคปไว้เบิงจดไว้เบิงกันเด้อจ้ะเอาไว้เทียบตัวเลขในการเลือกซื้อ lottery กันเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายนี้แอดมินก็ขอให้พี่น้องสุผู้สุคนโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับรู้ข้อมูลอย่างมีสติและจ้ะเป็นเพียงแนวทางในการเสี่ยงโชคเด้อพี่น้องเด้อแล้วก็สนับสนุนการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเด้อจ้ะทางช่องบ่สนับสนุนการพนันหรือว่าสิ่งผิดกฎหมายทุกชนิดเด้อพี่น้องและแอดมินก็ต้องขอขอบคุณแนวทางทุกอาจารย์ทุกๆสำนักนำเด้อจ้าการลงทุนมีความเสี่ยงสูงพี่น้องก็ต้องพิจารณากันให้ดีๆเด้อจ้ะซื้อตามกำลังทรัพย์ซื้อตามพื้นดวงของเจ้าของเด้อพี่น้องเด้อจังสิถูกแอดมินก็ขอให้พี่น้องสุขสุขคนโชคดีเฮงๆปังๆมั่นๆกันทุกคนเด้อจ้ะ สำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอตัวลาพี่น้องไปส่ำนี้ก่อนเด้อจ้าแล้วจังกลับมาพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีจ้า